คือคือโดยประสบการณ์นะฮะ ตัวเองเนี่ย คงพอมีโอกาสได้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 เห็นงานศิลปะในหลายๆแบบนะฮะในหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยงานประติมากรรมเนี่ยใน ในระยะเวลาหลังๆเนี่ยนะฮะโดยพัฒนาการทางด้านศิลปะเนี่ยมัน มันพัฒนาไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย งานในลักษณะที่มันเป็นเพียวประติมากรรมเนี่ย มันจะค่อยๆ กลมกลืนเข้าไปกับงานในลักษณะที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสามมิติแบบ conceptual นะฮะเนื่องจากว่า อะไร ศิลปินในในในยุคหลังๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาเนี่ยมองเรื่องของสิ่งแวดล้อมเขามองเรื่องของบริบททางสังคมมองในเรื่องของเรื่องราวอื่นๆนะฮะมันมันมัน มันไม่ใช่เป็นประติมากรรมที่มันรับใช้ความงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยเนื้อหาเรื่องราวต่างๆที่ถูกนำมาพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวงานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแรกมันจะเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ งานทุกชิ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการค้นคว้าเหมือนกับเมื่อการทำวิจัย หนึ่งชิ้นนะฮะที่จะทำให้งานชิ้นนั้นๆเนี่ยมันมันมันตอบสังคมได้ ชัดเจนนะฮะในอดีตเนี่ยเราอาจจะเห็นนะฮะตั้งแต่ยุคโบราณมา งานประติมากรรมที่มีการแกะสลักหินอ่อนเป็นเป็นภาพเทพเป็นภาพ อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเน้นเรื่องเรื่องความงามมันเน้นเรื่องแบบ เรื่องสปิริตข้างในนะฮะแต่ว่า พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยงานประติมากรรมมันถูกปรับตัวนะฮะปรับตัวเข้ากับสังคมเข้ากับบริบท การปรับตัวทางวัสดุที่นำมาใช้ปรับตัวในเรื่องของเนื้อหาปรับตัวในเรื่องของความคิดนะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันเป็นมันเป็นงานที่เขาเรียกว่ามันมองไปข้างหน้าคือมองไปในอนาคตด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำความเข้าใจกับไอ้ไอ้ประติมากรรมร่วมสมัยในปัจจุบันเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราก็ต้องใจกว้างเหมือนกันว่าแบบมันมัน มันผสมผสานมันประกอบกันในหลายอย่างที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะฮะก็ก็ก็อาจจะเป็นอะไรเป็นสิ่งใหม่ที่มันที่ที่มันมันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะ เออผมผมเองนี่ผมจะจะ จะติดใจอยู่ตลอดเวลานะฮะเกี่ยวกับพัฒนาการของงานศิลปะในประเทศไทยเนี่ยผมว่า ศิลปินผู้สร้างเนี่ย มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะพัฒนางานของตัวเองเนี่ยไปทันโลกได้ตลอดเวลา แต่กลุ่มที่ ที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราก็คือ เราต้องต้องพัฒนาผู้ดูด้วยสังคมของคนดูสังคมของผู้รับเนี่ยนะมันมันต้องไปพร้อมกันถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่า เรากลุ่มศิลปินกันเองเราก็ ทำไปเราก็โดดเดี่ยวคือทำกันเองดูกันเองใช่ไหมแต่ว่างานของเราเนี่ยเมื่อมันเป็นงานที่มัน ตอบโจทย์กับสังคมเนี่ยดังนั้นเนี่ยสังคมควรจะรู้และเข้าใจสิ่งนี้มันต้องหาวิธีนะฮะมันต้องหาวิธีที่จะทำให้ให้เขาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำงานเสร็จหนึ่งชิ้นแล้วเอาไปตั้งแล้วแล้วจบกันนะฮะไอ education ที่ประกอบกันเข้าไปใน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 งานเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีมันจำเป็นที่จะต้องให้เขาเข้าใจ ให้เขาเรียนรู้ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นต้องมีงานสักหนึ่งชิ้น เข้าไปอยู่ในชุมชนหรือในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนในหมู่บ้านต้องรู้ว่าศิลปินคือใครเขาทำอะไรวัสดุเนื้อหาอะไรเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีหน้าที่คอยอธิบายคอยตอบแทนเราในในใน ใน อนาคตนะฮะหลังจากที่ชิ้นงานมันสำเร็จแล้วมันอยู่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและผมเน้นตลอดเวลาว่าเราเราเราสร้างแต่งานศิลปะไม่ได้เราต้องสร้างคนดูด้วยไปพร้อมๆกันนะฮะโดยโดยด้วยความรู้ที่เท่าๆกันนะ แน่นอนที่สุด มันเป็นองค์ประกอบอยู่สามส่วนนะอย่างที่เราเห็นก็คือผู้สร้างก็คือศิลปิน ผู้ดูก็คือคนที่ที่เสพงานศิลปะ กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราจำเป็นอย่างยิ่งก็คือผู้สนับสนุนเพราะงั้นเนี่ยทั้งสามเนี่ยควรที่จะรู้เรื่องเดียวกันควรที่เข้าใจนะฮะ ตัวศิลปินเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผู้สนับสนุนเนี่ยที่เข้ามาสนับสนุนศิลปินเนี่ยมันต้องเข้ามาสนับสนุนในศักยภาพของศิลปินที่มีนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเข้ามาสนับสนุนในสิ่งที่ผู้สนับสนุนอยากได้คือมันจะต่างกันนะฮะถ้าหากว่าเราทำงานร่วมกันในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นพัฒนาการที่ดีก็คือหมายถึงการรับรู้ ที่ที่เท่าเทียมกันซึ่งกันและกันในสามส่วนนะฮะประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยได้มหาศาลนะฮะแต่แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมผมเข้าใจแล้วคิดว่านะฮะ เอ่อ เราศิลปินเองเราก็ต้องต้องต้องพยายามที่จะ เรียกว่าคอมโพม i สกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันกลมกลืนให้มันไปด้วยกันนะฮะแน่นอนที่สุดผู้สนับสนุน เขา อยากเห็นชื่อเขาเขาอยากเห็นสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยมันจะปรากฏอยู่ในรูปแบบใดเนี่ยมันก็อยู่ในชั้นเชิงของผู้ทำนั่นแหละนะฮะว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าหากว่ามันตอบโจทย์เรื่องทางสังคมได้ตอบโจทย์ในเรื่องของของสิ่งที่เป็นเป้าหมายเดียวกันได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยดีและสวยงามแน่นอนอย่างเงี้ย คืองานประกวดเนี่ยมันมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบันไดขั้นหนึ่งนะฮะสำหรับการ สร้างประสบการณ์ให้กับศิลปินให้กับให้กับผู้สร้างงาน ซึ่งซึ่งเอ่ออะไร ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ที่ที่มีเวทีแบบนี้เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้และได้พัฒนาแล้วก็ ได้ทำงานในสิ่งที่เราต้องการนะฮะแน่นอนที่สุดการประกวดย่อมมี ผู้ ชนะย่อมมีผู้ที่ไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ผมว่าอันนั้นไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่จุดสูงสุดจุดสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราได้แสดงออกในสิ่งที่ ที่เราคิดนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้สิ่งที่เราคิดนั่นนะมันสามารถถูกสร้างขึ้นมาเป็นเป็นความจริงได้นะฮะผมว่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือตัวที่สำคัญมากกว่าเขาจะได้รู้จักตัวตนของเราเขาจะได้รู้จักโน่นนี่แล้วยิ่งการทำงานในลักษณะแบบนี้ในในพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นศูนย์กลางยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเราทำงานในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งไม่ใช่กรุงเทพมหานครเนี่ยบริบทต่างๆเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมองเห็นผมหลับตาเห็นรสชาติที่ที่มันแตกต่าง เห็นความอะไรความชัดเจนของของกลุ่มสังคมที่นี่เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวที่สำคัญและทำให้เห็นว่า กลุ่มประติมากร ใน ในในส่วนของของพื้นที่ของแอเรียตรงนี้เนี่ยมันจะชัดเจนยิ่งขึ้นมันจะเห็นพัฒนาการยิ่งขึ้นการทำงานประกวดหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะมากศิลปินส่งงานมาสิบคนเนี่ยมันก็เกิดความหลากหลายในสิบแบบนะฮะมันก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งซึ่งผมคิดว่า ในข้อเท็จจริงมันอาจจะมีมากกว่านั้นนะฮะ ในต่างประเทศเนี่ย อาจจะมีวิธีการที่ที่อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะงานประกวดอาจจะกลายเป็นงานที่ถูกก็เรียกว่า มีลักษณะเป็นให้คณะกรรมการคัดสรรนะคัดสรรอย่างเช่นคุณเป็นประติมากรคนนี้เป็นประติมากรคณะกรรมการก็ เดินทางไปสำรวจไปพิจารณาแล้วคัดสรรแล้วก็เอา เสนอให้ทำอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ในบ้านเราเนี่ยมันยังมันยังต้องจำเป็นอยู่สำหรับการที่จะ ที่จะพัฒนาไอ้ กรอบของของศิลปินวิถีชีวิตของศิลปินเนี่ยนะฮะกับไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ ในวันข้างหน้าอนาคตข้างหน้าถ้าศิลปินแข็งแรงในแต่ละคนเนี่ย ศักยภาพไม่ต้องพูดถึงแล้วเนี่ย มันจะไปสู่ระบบตรงนั้นได้ได้ได้ง่ายขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าการประกวดทำลักษณะเป็นโครงการเนี่ย ก็เป็นอะไรที่มันเป็น step แรกๆที่มันจะช่วยผลักดันนะฮะก็คิดว่า มันเป็นเส้นทางที่ดี แล้วก็ <coughs> ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยว่าว่าในท้องถิ่นหรือว่าในในภูมิภาคเนี่ยทำงานในลักษณะอย่างนี้นะฮะซึ่ง เดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยเราก็จะเห็นความชัดเจนนะฮะของกลิ่นอายของความเป็นเฉพาะที่ความเป็นเฉพาะความคิดในในแต่ละเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่าอันนั้นคือผลที่ดีที่สุดที่ที่ที่การประกวดประติมากรรมจะได้นะ ก็เป็นตั้งแต่ที่ที่ผมพูดนะฮะว่าสามส่วนก็คือผู้ดูผู้สร้างแล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยจริงๆมันต้องไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนะฮะเราสร้างแล้วไม่มีคนดูเราก็หมดกำลังใจเราคิดเราอยากจะทำแต่ไม่มีผู้สนับสนุนเราก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำให้สามส่วนเนี่ยมันเสมอกันมันมันมันไปพร้อมกัน ซึ่งซึ่งผมคิดว่าการเริ่มต้นในการประกวดครั้งนี้มันเป็นมิติที่ดีสำหรับที่นี่ก็คือ เราจะได้เห็นว่าทั้งสามส่วนเนี่ย แต่ละส่วนเนี่ยยังยังขาดอะไรตรงไหนอยู่มันจะได้ช่วยกันเสริมช่วยกันสร้างช่วยกันให้ความรู้และก็ช่วยกันทำให้มันเดินไปได้พร้อมๆกันนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยไอ้ไอ้ประติมากรรมเนี่ยมันเป็น มันเป็นงานศิลปะที่มันมันสัมผัสได้ มันมันมันหยิบจับได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ความแน่นอนความชัดเจนของงานประติมากรรมเนี่ยมันจะมีอยู่สูงเพราะงั้นเนี่ยเวลา โครงการแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีความตื่นเต้นตามเข้ามาด้วยนะฮะเพราะมันจะมีรูปแบบมันจะมีวัสดุอะไรที่มันหลากหลายแต่ละคนก็จะค้นคิดกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งกลุ่มผู้สร้างเองก็เหมือนกับได้มีเวทีนะฮะกลุ่มผู้สนับสนุนก็ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองมองว่าเราจะทำอะไรกับสังคม กลุ่มผู้ดูก็จะได้ความรู้ใหม่เกิดขึ้นก็จะได้สัมผัสสิ่งใหม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสามส่วนเนี่ยมันมันมันพัฒนาไปด้วยกันครับ คือจริงๆแล้วด้วยด้วยประสบการณ์นะฮะที่ที่ สัมผัสกับงานในระดับนี้มามาพอสมควรเนี่ย ผมรู้ว่าเรื่องเหล่านี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุด คือการให้ความรู้และการเริ่มต้นก่อน นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ต่อให้ มีงบประมาณเยอะมากมายศิลปินทำงาน อะไรไปเท่าไหร่เนี่ยมันยังไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเตรียมพร้อมในทุกส่วนนะฮะทุกภาคส่วน สังคมเมืองนี้รับรู้นะฮะเด็กนักเรียนนักศึกษาเข้าใจสนใจสิ่งเหล่านี้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาครัฐเองก็เข้าใจว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นภาคเอกชนเองก็ต้องก็ต้องรู้ว่าตัวเองจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วร่วมกันผลักดันยังไงดังนั้นสิ่งที่เกิดเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ไปอีกยาวนานแต่ถ้าหากว่า เราทำเมื่อเหมือนกับอีเวนต์แล้วทำแล้วจบ มันจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมมาจบแล้วมันก็ได้แค่แบบสิ่งของซึ่งเราไม่รู้ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสำคัญที่สุดผมมีประสบการณ์ผมผมผมไปงานในเบลเล่หลายอย่างเนี่ย section หนึ่งที่ต้องมีตลอดเวลาก็คือ education ก็คือการให้ความรู้นะการให้ความรู้เพราะงั้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมีภาคส่วนนี้เอาไว้ในงานนะฮะการให้ความรู้คนมาดูเป็นหมู่คณะเราจะเอาใครไปแนะนำเขาเราจะให้ความรู้อย่างอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้คือสำคัญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสถาบันศิลปะที่อยู่ในจังหวัด มันก็อาจจะเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราที่ที่เขาเรียกว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะที่ที่จะทำให้ให้มันเกิดประโยชน์และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเบื้องหลังชิ้นงานต่างๆซึ่งผมเข้าใจคิดว่าทางทางที่นี่เองก็ ได้เป็นผู้สร้างงานของศิลปินในบางชิ้น จริงๆเนี่ยควรจะเก็บ record วิธีการคิดวิธีการทำงานของศิลปินกับเราเอาไว้ เพราะมันจะเป็นประโยชน์มากใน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 โนว์ฮาวที่มันจะเกิดขึ้นในงานในแต่ละชิ้น ซึ่งผมว่าไอ้นี่คือ จริงๆไอ้นี่คือสมบัติที่ยาวนานที่สุดที่ที่นี่จะได้และเป็นประโยชน์มากนะ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับผม
ว่าจากประสบการณ์แล้วก็
ใช่
ที่อาจารย์ได้ ถ่ายทอดผมว่าเป็นมุมมองที่